สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่ น่าสนใจมากๆ จากคำสอนของครูเมตตา อุทกพันธุ์แห่งช่องเถรวาทวิถี ZEN นะคะ หัวข้อก็คือสมมุติแล้วก็วิมุตติค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ สองคำนี้มันคืออะไร ต่างกันยังไง แล้วที่สำคัญเลยคือ เราจะเอาสภาวะวิมุตติเนี่ยกลับมาใช้ในชีวิตประจำวัน ที่เราต้องอยู่กับโลกสมมุติได้ยังไง เพื่อให้เรามีความสุขสงบขึ้นได้ แม้ว่าจริง ๆ ชีวิตมันก็ยังมีความทุกข์ มีเรื่องราวต่างๆ อยู่อะค่ะ
ครับผม
ข้อมูลหลักๆ ก็มาจากไลฟ์อยู่กับวิมุตติอย่างเข้าใจสมมุตินะคะ ครูเมตตาท่านบอกว่าจริง ๆคำสอน 45 พรรษาของพระพุทธเจ้าเนี่ยสรุปได้เป็น2เรื่องใหญ่ ๆ เลย คือเรื่องทุกข์กับการพ้นทุกข์หรือนิพพาน ซึ่งการพ้นทุกข์นี่แหละก็คือฝั่งวิมุตตินะคะ เอาละค่ะ เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู
ครับ ตามที่คุณพี่พูดเลยครับ คือสมมุติเนี่ยก็คือโลกที่เราอยู่กันทุกวันนี้แหละครับ โลกเกียธรรมที่มันเกี่ยวกับรูปนามขันธ์ห้าครับ การรับรู้ของเราผ่านตา หู จมูก ลิ้นกายใจ ที่มีวิญญาณเป็นตัวทำงานหลัก ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่เป็นที่มาของความสุข ความทุกข์ ความวุ่นวายต่างๆ ในชีวิตเรา ส่วนวิมุตติก็คือสภาวะที่ตรงกันข้ามเลย เป็นฝั่งโลกุตรธรรม ก็คือนิพพาน ความหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงครับผม
อ๋อ ฟังดูเหมือนเป็นคนละฝั่งกันเลยนะคะ ทีนี้ที่น่าสนใจมากคือ มีการพูดถึงว่ามีทางลัดด้วยเหรอคะ ในการจะข้ามไปฝั่งวิมุตติเนี่ย
ครับ ในแนวทางของเถรวาทวิถี ZEN ที่ครูเมตตาสอนนะครับ ท่านจะเน้นการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงจิตเดิมแท้หรือจิตว่างโดยตรงเลย ท่านก็อ้างอิงคำของท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับ ที่บอกว่ามันง่าย สะดวก รวบรัด แล้วก็รวดเร็ว คือการพลิกกลับเข้ามาดูภายใน เห็นใจที่ว่าง แค่นี้เลยครับ เหมือนเรากระโดด ข้ามฝั่งจากความวุ่นวายของสมมุติ ไปแตะความสงบของวิมุตติได้เลย แม้ว่าเริ่มแรกมันจะเป็นแค่ชั่วขณะสั้นๆ ก็ตามนะครับ
พลิกกลับมาดูภายในเห็นใจที่ว่าง
ใช่ครับ วิธีฝึกที่ท่านแนะนำให้ลองทำดูนะครับ ก็คือเริ่มจากการตามรู้ลมหายใจก่อน อานาปานสติ อันนี้เป็นพื้นฐาน ซึ่งตอนนั้นเรายังใช้วิญญาณรู้อยู่กับลมหายใจนะครับ ยังอยู่ในฝั่งสมมุติ ทีนี้ท่านแนะนำให้ลองทิ้งลมหายใจดู คือไม่ต้องไปจดจ่อกับลมแล้วชั่วคราวนะครับ แล้วให้วกกลับมาดูที่ใจทันทีเลย พอดูที่ใจปุ๊บ เราจะพบกับสภาวะหรือความรู้สึกที่มัน ว่างๆ นิ่งๆ เฉยๆ โปร่งๆ โล่งๆ หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเลย อันนี้แหละครับคือการได้สัมผัสกับจิตว่าง
โห การทิ้งลมหายใจแล้ววกกลับมาดูใจนี่ฟังเหมือนง่าย แต่ก็ ท่าทางจะต้องลองฝึกดูนะคะ แล้วพอเราเริ่มสัมผัสสภาวะว่างนี้ได้แล้ว เราจะอยู่กับมันยังไงต่อคะ ในชีวิตจริงๆ
ครับ จุดสำคัญที่ครูเมตตาเน้นเลยคือ ฝึกเห็นทั้งสองฝั่งพร้อมๆกัน
เห็นทั้งสองฝั่ง หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าในขณะที่เราสัมผัสความว่างความนิ่งข้างในอยู่เนี่ย ให้เราลองกลับไปเห็นลมหายใจ หรือรับรู้ความรู้สึกทางกายภายนอกไปพร้อมกันด้วย เราจะสังเกตเห็นความต่างที่ ชัดเจนเลยครับ คือข้างในมันจะนิ่งๆ ว่างๆ แต่ข้างนอกอย่างลมหายใจ หรือกายเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเกิดดับตลอดเวลา การเห็นแบบนี้มันไม่ใช่การรู้ด้วยวิญญาณแบบตอนแรกแล้วนะครับ แต่มันเป็นการเห็นจากฐานของความว่าง เป็นการเห็นด้วยปัญญาญาณจากฝั่งวิมุตติเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้ปฏิเสธโลกภายนอก แต่ใช้ความสงบจากข้างในเป็นฐานในการมอง แบบนี้แล้วการเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มันจะเปลี่ยนไปในลักษณะไหนคะ
เป้าหมายสูงสุดเลยนะครับก็คือการนำจิตว่างที่เราฝึกจนคุ้นเคยเนี่ยมาเป็นฐานหลักในการใช้ชีวิตเลย ไม่ว่าจะทำอะไร ยืนเดินนั่งนอนทำงาน คุยกับคนอื่น ให้เราคอยวกกลับเข้ามาชำเลืองดูใจที่ว่างของเราบ่อยๆ พอจิตว่างมันมีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะพบว่าเราสามารถทำงานทำหน้าที่ต่างๆ ในโลกสมมุติได้ตามปกติเลย แต่ข้างในลึกๆเนี่ยมันยังคงความสงบ ความนิ่ง ความไม่หวั่นไหวของวิมุตติไว้ได้ นี่แหละครับ ที่ท่านบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่คือการปฏิบัติธรรม มันเป็นแบบนี้นี่เอง เราจะเริ่มเห็นพวกความคิด อารมณ์ต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาในใจ ว่าเป็นแค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ต้องไปยึดไปปรุงแต่งต่อทำให้ทุกข์ในชีวิตมันลดลงไปได้เยอะเลยครับ
แล้วก็ฝึกเข้าถึงจิตว่างด้วยการหันมาดูใจตัวเองบ่อยๆ แล้วเอาความสงบนั้นมาเป็นฐานในการมองโลก ก็จะช่วยให้เราอยู่กับความเป็นจริงได้แบบมีความสุขขึ้น อิสระขึ้น สงบเย็นขึ้น แม้ว่าเรื่องราวต่างๆ มันก็ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ จากคำสอนนี้ คือเรื่องที่ว่าจิตว่างหรือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของเราเนี่ย มันมีพลังในตัวมันเองที่จะ ชำระล้างสิ่งไม่ดี พวกอกุศลวิบากหรือกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจเราได้ด้วยนะครับ ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าถ้าเราสามารถเข้าถึงได้อยู่กับความว่าง ความบริสุทธิ์นี้ได้สม่ำเสมอเนี่ย มันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในระดับที่มันลึกซึ้งกว่าแค่ความสงบรายวันได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจครับ
น่าสนใจมากๆค่ะ ต้องลองนำไปฝึกดูนะคะ พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ